สร้างประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย สร้างเฮ็ดทั้งห้องน้ำสาวเต็ม คือทั้งน้องชายเองเนาะ น้องชายของบ่าวนะเอง ได้มาเฮ็ดเวียกร่วมช่วยเพราะว่าอยู่หน่วยเดียวกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็มีงานอยู่เนาะทางทีมงานเพิ่นก็ไปเฮ็ด เฮือนเนาะไปเฮ็ดเฮือนน้องสาวเต็มเพิ่นอยู่ข้างนอกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นได้ไปรับเหมาเฮือนสาวแต้มเนาะ เฮือนน้องสาวเต็มเพิ่นนั่นแหละสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เออสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ยอ่าทางเฮานี่ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องก็สิได้ลงไปเฮ็ดเวียกร่วมมื้อนี้อยู่ทางวัดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มี การบูรณะใหม่พี่น้องทางบ้านเฮานี่ก็สิได้ เฮ็ดทางจากหน้าประตู ใหญ่เนาะ เข้าไปสู่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ในบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเทคอนกรีตก็ว่าได้เนาะ นี่ก็ทางเฮานี่ก็ สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปรับเบิ่งรับชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถ้าผู้ใดเนาะอยาก ทำบุญทำทานก็สามารถ มาบริจาคนำเพิ่นได้ช่วงนี้กำลัง บูรณะพี่น้องเนาะก็สามารถ บริจาคแห่จากทรายเป็นเงินเป็น ปัจจุปัจจัยเนาะเล็กๆน้อยๆก็สามารถมาทำบุญกันได้พี่น้องเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ย โอเค อันนี้สิเป็นรถแห่รถทรายพี่น้องเนาะอ่าทางวัดวาสีบัวบานเฮา มีการบูรณะพี่น้องเอ้ยเนาะ บูรณะเส้นทาง จากประตูมาสู่ทางพระพุทธรูปใหญ่เนาะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ตอนนี้ท้ายบ้านเฮาก็กำลังมา ลงมือทำมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็สิปูทางคอนกรีตเนาะ จากหน้าประตูมาสู่องค์ พระพุทธรูปนี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นทรายพี่น้องเอ้ย เป็นทรายเนาะทรายหนึ่งรถ อืม ของใหญ่ อันนี้สิเป็นรถมาส่ง ปูนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาส่งปูน อยู่ทางวัดนี่แหละ โอ้ กระบะวีโก้คันนี้ก็ปูนคือกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยัง ผสมปูน มาน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย ก็คือทางบ้านเรานี่ก็สิบ่หลายคนปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮ็ดเป็นหน่วยพี่น้องเอ้ยเนาะเนาะมื้อนี้ก็มีอยู่ สองกลุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ หน่วยหนึ่งหน่วยสองมาเฮ็ดมื้อนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดเบิดบ้านเนาะก็อาจสิบ่หลายคนปานใด ถ้าหากว่าเนาะท่านใดสนใจอยากสดอยากช่วยหรือว่าอยากทำบุญพี่น้องเนาะ ก็สามารถ ช่วยได้พี่น้องทั้งปูนสอบสองสอบเนาะมาบริจาคฝากชื่อฝากเสียงพี่น้องเอ้ยทางวัดบ้านเรา ก็สามารถช่วยได้ในตอนนี้เพราะว่าเพิ่นกำลังบูรณะใหม่พี่น้องเนาะ ออกแรงงานมื้อนี้พี่น้องออกแรงงาน ออกแรงงานรวม ชาวบ้านโคกประวาย ก็ถือว่าสามัคคีกันดีพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็สิกิ้งท่อมาลงไว้ตั้งข้างหน้าพระนี่แหละพี่น้องไว้ เฮ็ดวางปักธูปปักเทียนว่าซั่นเนาะ เมื่อก่อนเพิ่นก็มีเป้าหมายวางแผนว่าจะทำสิมพี่น้องหม้องนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดตั้งไว้เป็นบีซิมเลยพี่น้องเนาะบ้านเราเอิ้นบีซิมว่าซั่น แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็สิไว้ปักธูปปักเทียนซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอาลงเอาลงได้แล้ว
บ่ได้นะสองคนน่ะ วัดเพิ่นเฮ็ดซิมกับเพิ่นสิ เฮ็ดบีซิมอยู่นี่
ดินเสียลงน้ำ
คือว่านี่เพิ่นบ่ได้เอาออกเลยเนาะ
บ่ว่าเพิ่นบ่ให้
แล้วมันตั้งซิมก็ตั้งก่อเลย
อยู่ทางวัดศรีบัวบานบ้านโคกประวายของเฮา พร้อมกันลงมาเฮ็ดเวียกรวมมื้อนี้ เอาไม้ไปตีแบบทั้งรถแห่รถซ้ายเพิ่นก็มา บริจาคแห่จากซ้ายพี่น้องเนาะ
บ่บ่ บ่แห้งนะ
รอดินในบ่เดี๋ยว น้ำซ่าเนาะ น้ำซ่าโอ้ ตอนนี้ก็ เริ่มเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยก็เริ่มหิวๆแล้วแหละเนาะไทเฮาก็ได้ แต่ว่าก็จังใดก็สิลงมือให้มันสำเร็จซะก่อนจังสิค่อยพักเที่ยง ก็ยังอีกสองกองเพราะว่าน้ำมันซ่าพี่น้องเอ้ยน้ำ ไหลบ่ทัน ใช่ว่าใช่ว่าจะเอาไม้สี่แปดกวดยุ่ง กวดบ่ทันมัน ผืดเนาะแข็งไว้ได้ปูนนี่ ปูนแดงแข็งไว้นะ สร้างประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย สร้างเฮ็ดทั้งห้องน้ำสาวเต็ม คือทั้งน้องชายเองเนาะ น้องชายของวานาเอง ได้มาเฮ็ดเวียกร่วมช่วยเพราะว่าอยู่หน่วยเดียวกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็มีงานอยู่เนาะทางทีมงานเพิ่นก็ไปเฮ็ด เฮือนเนาะไปเฮ็ดเฮือนน้องสาวเต็มเพิ่นอยู่ข้างนอกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นได้ไปรับเหมาเฮือนสาวแต้มเนาะ เฮือนน้องสาวเต็มเพิ่นนั่นแหละ ว่าเพิ่นแบ่งกันไปแต่ว่าทางนี้ก็ติดงาน รวมแต่ทางนั้นก็ติดงานรับเหมา พี่น้องเอ้ย อากาศสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าทั้งเฮานี่ก็สิได้ไปช่วยเพิ่น ผสม ปูนหรือว่าไปกวดไปสะซอยกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ ไปติดตามรับชมกันอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี